เรื่อง เรื่องบุญญาบารมี บุญญาธิการ มันเลยนอกเหตุเหนือผล ได้ยกยอด เรื่องของอุบาสกอุบาสิกาคู่หนึ่ง ซึ่งเป็นสามีภรรยาที่มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้ามาก อยู่มาวันหนึ่ง จะไปทำงานที่ต่างเมืองต่างแดนไม่ได้อยู่ที่บ้าน ก็เลยไปกราบลาพระพุทธองค์แล้วทรง แล้วก็บอก พระพุทธองค์ว่าข้าพเจ้าสามีภรรยาจะได้ไปต่างเมือง ถ้าพระพุทธองค์ประสงค์อะไรอยู่ที่เคหสถานบ้านช่องของข้าพเจ้า ขอให้พระพุทธองค์ทรงไปเอาตามอัธยาศัยเลย มาในพรรษานั้น พอดีมีการสร้างกุฏิ สิ่งที่ขาดก็คือหลังคา สิ่งที่ขาดก็คือหลังคา กุฏิ พระพุทธองค์ก็เลยทรงรับสั่งว่าให้ คหบดีหรือว่า คนก่อคนสร้างนะไปเอารื้อหลังคาของสามีภรรยานั้นมา มุงหลังคากุฏิ หลังจากนั้นสามีภรรยาก็กลับมาไม่มีหลังคา แต่ตลอดไตรมาสสามเดือนที่สามีภรรยาอยู่ในบ้าน ฝนตกไม่เคยถูก สามีภรรยาเลย อันนี้เรื่อง พุทธฤทธิ์เรียกว่าพุทธานุภาพโดยแท้ ที่นอกเหตุและเหนือผลจริงๆ ที่พวกเราลูกชี ได้กระทำได้บำเพ็ญได้สั่งสมบอกบุญบอกกล่าวญาติที่พี่น้องวงวาน บอกบุญบอกกล่าวญาติที่พี่น้องวงวาน ถ้าพวกเราเข้าซาบซึ้งถึงใจใน บารมีแล้วว่าบารมีของพระพุทธเจ้าแล้วนะตัวจิตของเราการบำเพ็ญภาวนาก็จะมีความง่าย มีความง่ายและความสบายและเข้าใจในอรรถในธรรมอย่างรวดเร็ว